ตามที่กรมการพัฒนาชุมชนได้กำหนดกิจกรรมตามยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนในการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนฐานรากให้มีความมั่นคงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการผลิตภัณฑ์ชุมชนและกำหนดกิจกรรมพัฒนาเยาวชนเพื่อการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นผ่านกระบวนการเรียนรู้โดยการถ่ายทอดประสบการณ์จากชุมชนปราชญ์ชาวบ้านสู่เยาวชนที่เป็นทายาทโอท็อปหรือเยาวชนที่มีความสนใจและเป็นการพัฒนาอาชีพสร้างรายได้จากการผลิตสินค้าโอท็อปให้กับเยาวชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสตูลจึงจัดทำโครงการเพิ่มพูนทักษะเยาวชนด้านการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นขึ้น เพื่อให้เยาวชนได้รับการเพิ่มพูนทักษะด้านอาชีพสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นและสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเยาวชนด้านการเรียนรู้และเสริมสร้างประสบการณ์ในการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมเยาวชนให้มีทักษะด้านการผลิตผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป ซึ่งมีเป้าหมายประกอบด้วยเยาวชนที่ผ่านการพัฒนาตามโครงการพัฒนาเยาวชนด้านการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นจำนวนสี่คน นักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัดจำนวนหนึ่งคน โดยได้ดำเนินการคัดเลือกเยาวชนที่ผ่านการพัฒนาตามโครงการพัฒนาเยาวชนด้านการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อเพิ่มพูนทักษะด้านการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดหาวิทยากรและสถานที่ในการอบรมเพิ่มพูนทักษะด้านการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้แก่เยาวชนเป้าหมาย มอบหมายนักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัดเป็นพี่เลี้ยงเยาวชนตลอดการอบรมเพิ่มพูนทักษะและประเมินผลการดำเนินงาน ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ดำเนินการฝึกอบรมเพิ่มพูนทักษะด้านการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้แก่เยาวชนณกลุ่มปัญญาบาติกบ้านปากบางตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูล โดยได้ทำการฝึกอบรมเพิ่มพูนทักษะด้านการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นในการทำผ้าปาเต๊ะและผ้าบาติกใช้ระยะเวลาในการฝึกอบรมจำนวนเจ็ดวัน
สวัสดีค่ะ ชื่อปรวีบังเลมาค่ะ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเขาติดต่อมา ได้เยอะเทคนิคการทำผ้าทุกอย่าง นะคะเทคนิคการทำผ้าบาติกคือปกติก็เคยทำบาติกมาบ้าง แล้วก็เทคนิคการใช้สี แล้วก็การเล่นเทียนโดยใช้ แปรงค่ะ แล้วก็การทำผ้าปาเต๊ะ ก็ได้เยอะ ดีมาก ดีมาก ชอบ ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนและก็ ช่วย ผลักดันให้ โครงการนี้เกิดขึ้นมา เพราะว่าถ้าพูดถึงคือภูมิปัญญาท้องถิ่นตอนนี้มันเริ่มจะหาย มันเริ่มจะเลือนหายไปบ้างแล้ว ก็ เป็นการดีมาก เพราะว่ามันจะทำให้คือทำให้เราสามารถได้ ผู้คนคือมันจะเข้าอาเซียนแล้วใช่ไหมอ่ะแต่ก็คือทำให้คนได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายประกิต วดุกามาจากคอนโดครับมาฝึกทำผ้าบาติก ทำผ้าบาติก แล้วการ เล่นเทียนครับ ได้ความรู้มากเลยครับเกี่ยวกับเรื่องทำผ้าบาติก การทำผ้าบาติก แต่ว่าให้มีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรนุช หมุมีน ฝึกการเขียนเทียน การทำผ้าบาเต๊ะทำผ้าปาติก และการลงสี จะช่วยให้เยาวชนไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ก็ขอขอบคุณที่มีโครงการดีๆ ให้เยาวชนได้ มาฝึกทำและก็ให้เยาวชนได้ห่างไกลยาเสพติดค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายวสุยานตุกา ทำผ้าบาติก เขียนเทียนลงสี ได้ความรู้ หลายสิ่งหลายอย่างการลงสีการเขียนเทียน ดีครับเพราะช่วย ในการ วาง ในการว่างงานครับ มีงานเสริม และช่วยในการ ทำสมาธิในการวาดรูปครับ อยากให้ทำโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆครับเพราะได้ห่างไกลจากยาเสพติดไม่มุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
จะ ช่วยเด็ก มีความรู้ด้าน เกี่ยวกับทำผ้าปาติแล้วก็เด็กจะไม่ ไปเที่ยวนอกลู่นอกทางนั้นจะอยู่กับงานแบบนี้มันดีงานศิลป์เนาะเป็นงานที่ว่า ช่วยเด็ก มี อาชีพ รายได้เสริม คือ ถ้าว่าเด็กทำได้ต่อไปนั่นคือให้ห้าอาจารย์ วิทยากรที่ว่า เขาเก่งๆนั้นมาต่อยอดให้เด็ก ได้เพิ่มเติมคือ ได้มี ทำดีๆการทำดีๆวันนี้ ลายอะไรแบบการเทคนิคเนี่ยเทคนิคมันมีอีกมาก คือได้มีเทคนิคแปลกๆมา
โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสตูลหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลังจากฝึกอบรมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เยาวชนได้รับการเพิ่มพูนทักษะด้านอาชีพ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัวได้ อีกทั้งยังส่งผลให้เยาวชนได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ และเรียนรู้การผลิต ผลิตภัณฑ์ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นต่อไป